หมดเวลาเครียดแล้วเตรียมกระโจนเข้าไปสู่ความสุข ความสนุก ความมุ้งมิ้งและน่ารักหนักไม่สนว่าลูกใคร กับเหล่าบรรดาทัพซีรีส์ rom-com ที่กำลังจะมาถึงแล้วในครึ่งปีหลังของปีนี้ ซึ่งจะมีเรื่องไหนน่าสนใจและเรื่องไหนที่พลาดไม่ได้กันบ้างก็เชิญรับชมกันได้ในคลิปนี้ A Time Called You อันฮโยซอปและจอนยอบินสองชื่อเนี้ยมีใครคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งเขาและเธอบ้าง แต่ถ้ายังไม่คุ้นถ้าผมพูดชื่อว่า Business Proposal และ Vincenzo เนี่ยพอจะคุ้นกันบ้างหรือยังครับ เพราะใน Business Proposal คุณอันฮโยซอปได้แสดงเป็นท่านประธานคังแทมู ออกมาได้แบบซึนๆ วางมาดนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็คลั่งรักนางเอกหนัก ในแบบที่โอ้โห เกินจินตนาการได้ อีกทั้งเขาก็ยังมีผลงานที่เพิ่งจะผ่านไปนี่เองกับ Doctor Romantic ซีซั่นที่สาม เรื่องนี้ก็เป็นคุณหมอที่ติด skinship ไม่แพ้กับใครเหมือนกันส่วนคุณจอนยอบินนั้นในช่วงปีหลังๆเนี้ยก็โด่งดังมาจากในวินเชนโซนะครับที่เธอเป็นทนายสายโบ๊ะบะเล่นมุกห้าบาทสิบบาทแต่ก็ช่วยให้เรื่องราวในวินเชนโซเนี่ยมี dynamic ในการเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และการกลับมาของทั้งสองคนก็จะเป็นการสานต่อจากซีรีส์รักโรแมนติกสุดคลาสสิกอีกหนึ่งเรื่องนะครับของทางไต้หวันที่มีชื่อว่า Someday or One Day กับความรักข้ามห้วงเวลาของหญิงสาวที่เข้าไปติดอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งได้บังเอิญไปพบเจอกับหนุ่มคนหนึ่งที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายกับแฟนเธอไม่มีผิดเพี้ยน แต่ว่าความจริงก็คือแฟนของเธอได้ตายไปแล้วนะครับ ทำให้ภาระหน้าที่หนักก็ตกไปอยู่ที่คุณอันฮโยซอปของเรานี่แหละ เพราะว่าต้องสวมบทบาทเป็นสองตัวละครภายในหนึ่งคน สุดท้ายแล้วความรักที่ยุ่งเหยิงของทั้งสามตัวละครนี้จะไปจบลงที่จุดไหน ก็รอติดตามกันได้เลยครับผม Behind Your Touch ถ้าคุณเคยตกหลุมรักคุณอีมินกีและคุณฮันจีมิน ใน Behind Your Touch คุณก็จะรู้สึกไม่ต่างกัน จากผลงานที่สร้างรอยยิ้มและกระตุกเสียงฮาจากพระเอกของเรา ที่ในโอมาสเตอร์ก็กวนประสาทและน่าเอ็นดูใช่ย่อยเลย ส่วนคุณฮันมินจีนั้นเราก็เคลิบเคลิ้มไปกับเสน่ห์ที่น่าดึงดูดอย่างประหลาดใจของเธอใน Our Blue ซึ่งคราวนี้บทบาททั้งสองบทบาทนี้เป็นบทบาทที่หินสุดๆ กับสัตวแพทย์ที่มีพลังจิตแปลกประหลาด ดึงดูดให้เธอนั้นต้องเข้าไปสืบสวนร่วมหัวจมท้ายกับชายหนุ่มที่มีความเชื่อว่าพลังพิเศษของเธอนั้นจะช่วยกู้สถานการณ์ ช่วยแก้ไขตามสืบคดีอาชญากรรมได้แหมมันจะเป็นอีท่าไหนคนที่สามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ หรือว่ามันจะคล้ายๆกับใน Tale of the Nine Tail ที่มีตัวละครตัวละครหนึ่งสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้แล้วก็ให้พวกเหล่าบรรดาสัตว์เนี่ยออกไปตามเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคดีแล้วก็มารวบรวมกลายเป็น key message สำคัญทำให้คดีต่างๆลุล่วงไปได้ก็อาจจะมีทิศทางประมาณนั้น แต่ว่าถ้าใครชื่นชอบนักแสดงนำทั้งสองคนอยู่แล้ว รับรองว่าเรื่องนี้ผ่านฉลุยครับน่าติดตาม Destined with You คอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวท็อปรุ่นใหม่แห่งยุค อย่างคุณโรอุลและคุณโจโบอา ซึ่งทั้งคู่นั้นได้ผ่านผลงานชองรักโรแมนติกสำหรับคุณโรอุลน่ะก็มีหลายเรื่องเลยครับทั้งใน The King Affection Extraordinary You และ She Would Never Know ส่วนคุณโจโบอาสตรีมากความสามารถจะเล่นบู๊ก็ได้ จะเล่นรักโรแมนติกก็น่าอินไปหมดเพราะว่าใน Tale of the Nine Tails แม้ว่าเธอไม่ได้มีโอกาสกลับมาเต็มๆในซีซั่นล่าสุด แต่ว่าในซีซั่นแรกนั้นเธอก็สร้างผลงานที่น่าประทับใจจนหลายคนเนี่ยจดจำชื่อของโจโบอาได้อย่างแม่นยำ แต่ว่ามาในเรื่องนี้โชคชะตาก็พาให้ทั้งคู่นั้นมาพบเจอกันท่ามกลางความตายของเหล่าผู้คน ซึ่งคุณโจโบอาจะรับบทบาทเป็นฮงโจ ข้าราชการสาวที่มีความกระตือรือร้น ต้องการทำงานให้มันเป๊ะในทุกฝีก้าว ส่วนโรอุนก็จะรับบทบาทเป็นชินอู ทนายความหน้าใหม่ฝีมือดี ถ้าจะพูดกันในวงการนี้ใครก็ต้องรู้จักเขาแต่ว่ามีหนึ่งความพิเศษที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดก็คือคำสาปที่ติดมาจากครอบครัว ตามหลอกหลอนมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน และหญิงสาวที่กุมกุญแจสำคัญในการถอนคำสาปในครั้งนี้ก็เป็นใครไม่ได้นอกจากเธอนะครับแหมขึ้นแท่นเป็นลูกรัก Netflix อีกหนึ่งคนนะสำหรับโรอุน ในช่วงปีหลังๆเนี่ยมีผลงานที่โดดเด่นมากๆ แต่ถ้าจะให้ชอบที่สุดก็ต้องเป็น The King Affection เนาะโอ้โห สนุกจริงๆอ่ะ ส่วนคุณโจโบอานั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงละมั้ง เพราะใน Military Prosecutor Do Bear Man โอ้โห เรื่องนั้นก็บู๊สุดๆ เป็นอัยการทหารที่ทั้งสวยทั้งเก่ง แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่าในเรื่องนี้จะมีความน่ารักโรแมนติกไปถึงเบอร์ไหนสำหรับเรื่องนี้จะลงสตรีมมิ่งอย่าง Netflix นะครับ ส่วนวัน on air ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีครับผม Doona เอาล่ะทุกคนได้เวลาที่ควีนซูจีของเราจะได้กลับมาแล้ว หลังจากผ่านผลงานที่ตกระกำลำบากต้องทนทุกข์ทรมานกับการโกหกที่ไม่สิ้นสุดในแอนนาไป เธอก็จะได้กลับเข้าสู่ร่องรอยที่ถนัดอีกครั้ง และถ้าจะไม่พูดถึงพระเอกยังเซจงของเราเนี่ยก็คงจะประหลาดไปนิดนึงนะครับ แม้ว่าเขาจะผ่านผลงานที่ชอบไปแอบตกหลุมรักรุ่นพี่ หรือว่าไปชื่นชอบสาวก่อนนะซีรีส์รักโรแมนติกเรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่ตีกันก่อนเลยกับเรื่องราวของอี Doona ไอดอลสาวที่เธอตัดสินใจลาออกจากวงการอย่างกระทันหัน เพื่อที่จะได้เข้าศึกษาต่อในชั้นมหาวิทยาลัย และการที่เธอได้เข้าไปเรียนต่อนี่แหละ ก็ทำให้เธอได้พบกับอีวอนจุน นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่จับพลัดจับผลูเข้ามาเช่าบ้านอยู่ในบ้านเดียวกันซะอย่างนั้น แต่ว่าเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น จะต้องรับมือกับแรงกดดันมหาศาลที่มาพร้อมกับชื่อเสียงโดยต้องบอกเลยนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นผลงานของผู้กำกับอีจองโยจาก Crash Landing on You อือหือ ดีกรีประสบความสำเร็จขนาดนี้ ใครมันจะพลาดได้ลงอะนะ รวมไปถึงเราก็อาจจะได้ล่วงรู้ถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเบื้องหลังวงการ เคป๊อป ว่าเหล่าบรรดาไอดอลมีวิธีการทำงานยังไง ปรับตัวให้ใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ทำงาน work life balance อะยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้มีตาราง on air แล้วนะว่าจะ on air ในแอปพลิเคชัน Netflix แต่สำหรับเดือนไหนหรือว่าวันที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยฟังกันอีกรอบครับผม King The Land แหมดูหน้าตาเนี่ยไม่ค่อยจะสบอารมณ์ ส่วนเธอคนนี้ก็ยิ้มเก่งยิ้มเยอะยิ้มแยะซะไม่มีอ่ะ ซึ่งเป็นการฉีกทุกกฎฉีกทุกขนบของทั้งพระเอกนางเอกในวงการซีรีส์เกาหลีอ่ะทิ้งไปทั้งหมดก็ดูเอาสิครับว่าทั้งคู่อ่ะไปปิ๊งรักกันที่จุดไหนแต่ว่าเรื่องนี้จะพลิก character ของทั้งสองคนอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ซึ่งจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของกูวอนทายาทจากตระกูลเศรษฐีที่มีการช่วงชิงมรดกภายในกันเกิดขึ้น ทำให้ emotional ต่างๆในตัวของเขานั้นเริ่มผิดเพี้ยนไป รวมไปถึงความทรงจำเกี่ยวกับคุณแม่ของเขาก็ได้ถูกลบเลือนหายไปด้วย ซึ่งเขานั้นมีเพียงแค่ทางเดียวที่จะทำให้ความทรงจำนั้นกลับมาอีกครั้ง นั่นก็คือต้องกลับไปที่โรงแรมของเขา ซึ่งโรงแรมของเขาเนี้ยก็จะมีชอนซารัง ราชินีแห่งการสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะและก็ดูแลลูกค้าอันดับหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นไต่เต้ามาจากพนักงานต้อนรับธรรมดาธรรมดา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ทำงานอยู่ในตำแหน่งที่ทุกคนนั้นนับหน้าถือตาเป็นอย่างมาก จะเป็นยังไงกันต่อล่ะเมื่อทายาทเศรษฐีที่มีแต่ความบึ้งตึง ต้องมาเจอกับสาวที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ไม่ว่าใครก็พร้อมจะเรียกหาเธอ ไม่ว่าใครก็ตกไปกับมนต์เสน่ห์ที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโอ้โหมันน่ารักจริงๆ ไปเสพความสนุกความ comedy จัดเต็มกันด้วยซีนบ้าๆบอๆเพี้ยนๆหัวเราะจนโบท็อกเนี่ยขอร้องว่ายอมเธอเดี๋ยวมันไม่ตึง โดยปัจจุบันนี้ King The Land นั้น on air เรียบร้อยแล้วครับ สามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่แอปพลิเคชัน Netflix ที่เดียวเหมือนกันครับผม See You in My nineteen Life ผลงานรักโรแมนติกสร้างชื่อจากทางเว็บตูน ที่คว้านักแสดงนำมากความสามารถตัวท็อปอีกสองคนในยุคนี้มาด้วยเหมือนกัน ทั้งคุณชินเฮซอนและคุณอันโบฮยอน ซึ่งเล่าเรื่องราวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ เธอก็จะกลับมาเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่านานนับกว่าพันปี แต่ในทุกชาติที่เธอผ่านมานั้น เธอจะจดจำอดีตทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ จนมาถึงภพชาติที่ สิบเก้า เธอก็ได้เจอเขาคนนั้นสักที ซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้ก็คือมูนซอฮา รักแรกที่เกิดขึ้นจากในชาติที่ สิบแปด แต่ในชาตินี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นใจโดนบันดาลให้ทั้งสองคนนี้มาเจอกันอีกครั้งแต่พอมาถึงชาตินี้เขาดันกลายเป็นหนุ่มที่เย็นชา ไม่ต้องการสนิทสนมกับใครทั้งนั้น รวมไปถึงเธอเนี่ยยิ่งไม่อยากจะเข้าใกล้ด้วยใหญ่เลย เราก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อนะว่าความรักเหนือภพเหนือชาติที่จะฝากมาในชาตินี้จะไปจบที่จุดไหน ซึ่งผมเนี่ยชอบมากสำหรับชื่อไทยก็ฝากด้วยนะสำหรับชาตินี้ โดยสำหรับ See You in My nineteen Life ปัจจุบันนี้ออนแอร์แล้วนะครับ สามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ผ่านแอปพลิเคชัน Netflix ที่เดียวครับผม และนี่ก็คือ หก เรื่องราวความรัก หก รสชาติที่อาจจะได้เคยเห็นกันมาบ้างแล้ว แต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่มีความพิเศษเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร และรอให้เรานั้นติดตามกันในทุกอาทิตย์ เอาเป็นว่าใครชื่นชอบเรื่องไหนก็ปักหมุดรอกันได้เลยครับ แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์เกาหลีเหมือนกับผมนะ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราเนี่ยที่ช่อง Crazy Movement นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม อันยอง สวัสดีครับ